ตอนนี้อยู่ชั้นเครื่องสำอางทั้งนั้นเลย อ่าสาวๆดูกันเอาเองนะจ๊ะ เพราะข้าพเจ้าก็ไม่รู้หรอกว่ามันอะไรมั่ง ตามเข้ามา เนี่ยเยอะแยะเลยไม่รู้อะไรมั่งก็ไม่รู้ก็เครื่องสำอางเลย สาวๆชอบนักแล พวกเครื่องสำอางอ่ะ ดูสิ ไม่เคยใช้ไง เดินตามเข้าไป ลิปสตงลิปสติกอะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวพามาให้ดูแค่นั้นแหละ เห็นไหมเห็นไหม เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ เห็นไหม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  ทั้งหมดเลยทั้งโซนเลย จะเป็นโซนเครื่องสำอาง อ้าวเจอกันแล้วครับกลุ่มเรา โอ้คนเยอะแยะเลยเห็นไหมชอบเครื่องสำอางก็จะอยู่กันได้เป็นวันๆก็ให้เวลาช็อป น่าจะประมาณชั่วโมงนึงแหละ เพราะตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงเพราะห้าโมงห้าสิบนาที ชอบค่ะช็อปเพราะเดี๋ยวเขาจะไปที่เมียงดงต่อไง เราชอบพอเป็นวิธีเดี๋ยวกินข้าวก่อน โอเคอันนี้แค่ชั้นเครื่องสำอางนะจะไปชั้นไหนอีกติดตามแล้วกันนะจ๊ะไปละบ๊ายบาย